สวัสดีค่ะ วันนี้กลับมาพบกับเจ๊โฉมพารวยกันอีกแล้วนะคะ วันนี้เจ๊โฉมก็จะมีสูตรสำเร็จตาราง Excel นะคะ มาแนะนำกันนะคะ อันนี้ก็คือจะกรอกเลขหลักหน่วยนะคะ ลงในโปรแกรมเนอะแล้วก็จะได้เลข 5 ตัวมาค่ะ
หวย สล็อต คาสิโนออนไลน์ สามารถโปร สามารถโปร แอดมาได้เลยที่ Line @สามารถโปร
เดี๋ยวเราลองไปทวนสูตรกันก่อนนะคะ รอบที่ 33 ค่ะ นำเลข 3 นะคะ ไปกรอกค่ะ ก็จะได้ 20158 มา อันนี้ 5 เข้านะคะ รอบที่ 34 ค่ะ กรอก 1 ค่ะ ก็จะได้ 08936 มา ลองไปแทงรอบที่ 36 กันนะคะ กรอก 2 ค่ะ จะได้ 19047 มา เอาทั้ง 5 ตัวนะคะ ไปแทง 2 ตัวบนรูดหน้าค่ะ ใส่ 19047 นะคะ เดี๋ยวรอบนี้จะลองแทงตัวละ 1 บาทดูก่อน รอบนี้ 1 เข้านะจ๊ะ ไปแทงรอบที่ 37 ค่ะ กรอก 1 ค่ะ จะได้ 08936 นะคะ ก็เอาทั้ง 5 ตัวนะคะ ไปแทง 2 ตัวบนรูดหน้านะคะ ใส่ 08936 ค่ะ รอบนี้เจ๊โฉมขอลง 3 บาทนะคะ รอบนี้ไม่เข้านะคะ ไม่เป็นไรค่ะ เดี๋ยวลองไปแทงรอบหน้ากัน รอบที่ 38 ค่ะ กรอก 2 ค่ะ จะได้ 19047 มานะคะ เราไปแทง 2 ตัวบนรูดหน้าเหมือนเดิมนะคะ ใส่ 10 ใส่ 19047 นะคะ ก็รอบนี้จะขอ 3 บาทเลยจ้า ผลออกมาแล้วนะคะ รอบนี้ 7 เข้าจ้า บวกไปเลย 120 บาท แทงรอบที่ 39 นะคะ ใส่ 9 ค่ะ จะได้ 86714 นะคะ ไปแทง 2 ตัวบนรูดหน้านะคะ ก็ใส่ 86714 นะคะ รอบนี้ใส่ 5 บาทไปเลยจ้า ผลออกมาแล้วนะคะ รอบนี้ 7 เข้าจ้า บวกไปเลย 200 ถ้าใครสนใจสูตร Excel ของเจ๊โฉมนะคะ ก็แอดมาที่แอดไลน์สามารถโปรนะคะ เจ๊โฉมก็จะมีสูตรเด็ดๆแจกให้เนาะแล้วก็จะมีเข้ากลุ่มหวย VIP ด้วยนะคะ ถ้าใครสนใจก็แอดมาเลยจ้า